พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ทำบุญก็นึกถึงความดีดีว่าเมื่อวานนี้ได้ทำความดี เดือนก่อนได้ทอดกฐินผ้าป่า เดือนโน้นได้ไปช่วยทุนเสริมสมองเด็ก วันนั้นได้ไปช่วยโรงเรียนโน้นโรงเรียนนี้ วันนั้นได้เป็นวิทยากร วันนั้นได้ไปสอนลูกหลานให้เข้าถึงคุณธรรม นี่นึกเมื่อใดชื่นใจคือความดี คือความสุข
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง